คุณแซมยุรนันท์กลับบ้านสวนดูแลคุณแม่ค่ะ บ้านหลังงามบนพื้นที่4ไร่จังหวัดนนทบุรีของครอบครัวภมรมนตรีนำทีมโดยคุณแซมยุรนันท์นักแสดงที่เรียกได้ว่าเป็นพระเอกตลอดกาลเลยก็ว่าได้แหละค่ะแม้ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหนแต่คนนี้เนี่ยหน้าตาใช้ได้เลยเชียวหลังจากถามถึงสารทุกข์สุขดิบกันพอหอมปากหอมคอแล้วครอบครัวภมรมนตรีก็แจ้งกับเราว่าวันนี้น้องไมค์ติดธุระไม่สามารถมาร่วมเฟรมกับเราได้แต่ถึงอย่างไรน้องไมค์ก็ยังได้พูดถึงในช่วงเวลาการสนทนาตอนนี้คุณแซมคุณมุกมาริสาและน้องแมมโบก็เตรียมจะเล่าชีวิตวันนี้ของครอบครัวภมรมนตรีที่ไม่ได้เปิดเผยผ่านหน้านิตยสารมานานพอสมควรค่ะต้องบอกเลยว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆค่ะสำหรับพระเอกรุ่นใหญ่อย่างคุณแซมยุรนันท์ไม่ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนเจ้าตัวเขาก็คงเป๊ะปังตลอดเลยล่าสุดนี้หนุ่มแซมได้ไปเปิดใจผ่านทางรายการกว่า 200 เรื่องที่พี่เล่นทั้งหนังและละครมันเป็นยังไงก็เล่นอยู่นานครับคงไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นหรอกตั้งแต่ 18 ปีตอนนั้นก็เล่นหนังเล่นละครมันก็เป็นการสะสมเวลากว่า 30 ปีแล้วครับพี่มีแบบว่าถ้าวิ่งวันหนึ่ง 2-3 เรื่องนี่มีแบบเหนื่อยไม่เอาแล้วไหมปิดประตูนอนเลยไหมก็นั่นแหละครับส่วนหนึ่งวันหนึ่งนั้นหยุดเล่นหนังเลยเพราะว่าเล่นหนังเนี่ยเชื่อไหมว่าพี่ไม่เคยใช้เสียงตัวเองเลยนะคือให้แต่แบบคิวถ่ายแต่ไม่ได้มีคิวพากย์แต่ในส่วนของเสียงในฟิล์มเนี่ยเล่นเสร็จเขาจะไปพากย์เอาก็จะมีเสียงคนอื่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาลองเขามูลคดีนั่นแหละหรือไม่ก็พี่ตู่นพพรไม่ได้เล่นเสียงตัวเองแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองเล่นเป็นชื่ออะไรเป็นเด็กเขาก็ให้คิวมาก็ไปตามนั้นแหละบางคนก็มองว่าแซมยุรนันท์มีดีแค่หล่อคือโดนมาตลอดชีวิตเลยครับแล้วก็มักไม่ค่อยรู้ตัวอย่างเช่นตอนเล่นหนังเนี่ยก็เช่นกันเล่นๆไปเถอะไม่มีการเอามา train ให้เราเล่นได้ดีขึ้นหรอกเอามาทำลายเวิร์กช็อปต่างๆเนี่ยเพื่อให้งานออกมาดีไม่เคยซึ่งเราเองก็โหยหานะเขาก็บอกว่าเอาเถอะแค่นี้ก็พอแล้วอย่างไปร้องเพลงก็เห็นว่าร้องเพลงได้เราก็ดีใจจะได้เป็นนักร้องที่ดีแต่ปรากฏว่าแต่ละค่ายก็ไม่ได้มองแบบนั้นคือเอาเพลงอะไรก็ได้คุณแค่ร้องประมาณหนึ่งก็พอแค่หน้าตาแค่นี้ก็พอแล้วเราก็แปลกใจเลยเปลี่ยนมา4ค่ายนี่คือเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลเป็นปมในใจที่พี่แซมอิ่มกับวงการบันเทิงใช่ไหมก็ไม่ถึงกับน้อยใจครับพี่แค่เล่าให้ฟังว่ามันเป็นปัญหาที่เรานั้นดูภายนอกเป็นหลักซึ่งเขาไม่ได้ผิดนะหลายคนทุกวันนี้เองมีเขาบอกไม่ทันได้ฟังวันนี้คือดูแต่หน้าอย่างไปเล่นละครเนี่ยบางเรื่องเราสนิทกับผู้จัดเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าสุดท้ายแล้วเขาจะให้มาเล่าให้ฟังไหมเชื่อไหมตอนแรกที่เล่นเนี่ยเราก็ดีใจมากแต่เราไม่คิดว่าอยู่จะเล่นได้ดีขนาดนี้คือที่เขาติดต่อมาเขาก็แบบว่ามองในเรื่องของตรงอื่นนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ด้านหนุ่มแซมได้ออกมาให้สัมภาษณ์เบื้องต้นค่ะวันนี้เราเลยไม่พลาดจะพาทุกท่านมาชมสำหรับภาพของครอบครัวหนุ่มแซมกันจะสวยหล่อขนาดไหนเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ